กระเจี๊ยบครับนี่กระเจี๊ยบใหญ่พี่น้อง บ่แม่นกระเจี๊ยบน้อยเด้กระเจี๊ยบเขียวใหญ่ ตอนนั้นบ่าวเซมก็ มาเอาไปกินหลายหน่วยแล้วล่ะ นี่ก็เอาอีกครับนี่เห็นปะ ได้กิน ไม่ได้เอากรรไกรมาตัด ก็เลยต้องดึงเอาแบบนี้โอ้ยดึงต้นขาดได้แบบนี้เสียหายเลย อืม เสียหายไปหนึ่งต้น ต้องเอากรรไกรมาตัดพี่น้อง เอาเส้นไม่ได้ถือกรรไกรมานำ นี่ เห็นปะ กระเจี๊ยบ พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ นี่ นี่เห็นปะพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้กินครับผมนี่ พอเป็นอย่างดอกไอ้ ต้นใดมันนั่นเขาก็ปล่อยมันไปเอาปลูกไม้ครับพี่น้องนี่บ่าวเซมมาปลูกไม้ได้พี่น้องนี่ ปลูกกระเจี๊ยบไว้จะกินน้ำแซ่บได้พี่น้องครับ กระเจี๊ยบเขียวแซ่บ มันเป็นกระเจี๊ยบใหญ่ว่ามันกระเจี๊ยบน้อยตัวนี้ครับ กระเจี๊ยบใหญ่ เห็นปะ กำลังแซ่บพี่น้อง นี่กะ ฝรั่งกิมจู เราเส้นตอนมานี่ ตอนมาเมื่อไหร่ครับนี่กลับมาปลูกไม้พี่น้องนี่ เห็นปะ นี่ก็ห่อไว้ นี่โอ้พอได้เลยครับนี่ นี่พี่น้อง ฝรั่งกิมจูกะ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้องครับฝรั่งกิมจู ตายตายหน่วยแล้วได้กินนะครับ นี่กำลังออกมาอีกพี่น้องครับนี่ กำลังออกมาอีกนี่บ่าวเซมก็มาห่อไว้อีกครับนี่ พอมันหน่วยตำไอ้หัวโปมือ เฮานี่ตำหัวโปมือเฮานี่กลับมาห่อได้แล้วครับนี่ บ่าวเซมจะเอาไอ้นั่นมาฉีด เอาไอ้น้ำน้ำหมักปลาพี่น้องครับ น้ำหมักปลามาฉีดให้เพิ่นทุกอาทิตย์เนี่ยพี่น้อง นี่มันกำลังออกพุ่นละทางเทิงพุ่นเต็มอยู่พี่น้อง บ่าวเซมก็มาตอนไว้แล้วก็เอามาปลูกขยายพันธุ์ออกมาจังซี่ครับนี่ ในสวนเฮาเนาะ นี่ต้นดอกม่วงต้นนี้โอ้ยกำลังเป็นหน่วยเป็นดอกเต็มเลยพี่น้องครับนี่ เป็นดอกม่วงไอ้ ทวายอบร่องทวายครับพี่น้องครับ เป็นมะม่วงอบร่องทวายพี่น้อง เอาทาอยู่ ได้กินตลอดนี่ นี่ ยังไงช่วงนี้ออกยังยังจังเลย กูหนึ่งถึงผุนครับหน่วยมันไอ้หน่วยไงเพราะบ่าวเซมเห็นแหละแต่ว่าบ่าวเซมทายให้พี่น้องบ่เห็น นี่นี่บ่าวเซมมาตอนเอาต้นนี้ครับนี่ดอกฝรั่ง ซื้อมาต้นเดียวพี่น้องครับเนี่ย ซื้อมาต้นเดียวตอนได้ประมาณตอนนี้ก็ อ่าหนึ่งสอง สิบกว่าต้นแล้วครับพี่น้องครับ ตอนได้นี่ นี่อย่างซี่ก็ตอนได้เลยพี่น้องครับนี่เนี่ยนางสิตอนได้แล้วครับนี่มาตอนเอาไปขยายพันธุ์ให้ให้เขาได้มีไอ้ฝรั่งหลายๆครับผมซื้อมาต้นเดียวเท่านั้นพี่น้องครับ นี่ อ่า มะม่วงเนาะ กล้วยก็หลายพี่น้องครับในสวนน่ะโอ้ยกล้วยหลายแห้งครับพี่น้อง ปลูกกล้วยปีเดียว ได้บักยางหลายเลย ทั้งพุ่นเป็นหน่วยกันโอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องครับ เอาเซมที่พายางเบิ้งพี่น้อง กล้วยหลายปีนี้ ได้กล้วย คักเลย คุณน้อง กำลังเป็นอีก เต็มเลยครับ ปีกล้วยกับบ่าวเซมก็เอาไปมกพี่น้องครับ ใบตองก็เอาไปห่อพี่น้องนี่ นี่ นี่ก็เริ่มใหญ่แล้วไอ้ ต้น เงาะต้นเงาะทุไอ้โรงเรียนพี่น้องนี่ เริ่มใหญ่แล้วครับนี่ เดี๋ยวน้ำมาให้เพิ่นจักหน่อย ยังไม่ได้เอาน้ำมาหดได้ทั้งนี้ นี่ครับกล้วยหลายพี่น้องครับปีนี้ได้กล้วยหลายแห้ง เราเส้นปลูกกล้วยช่วงพูนพูนพี่น้องครับ เต็มเลยครับพี่น้อง กล้วยเราเส้นกับมาคอยดูแลด้วยตัดใบตัดกิ่งตัดก้านมันออกเห็นป่ะพี่น้องนั่น เห็นไหมครับ เราเส้นมาตัดออก ก็ได้กล้วยไข่กับกำลังเป็นหน่วยเต็มขึ้นกันพี่น้องอันนี้กล้วยน้ำว้าอันนี้กล้วยหอม กล้วยหอมปทุมพี่น้องครับนี่ เชื้อนั่นอยู่ทั้งพุ่นนะบ่าวเส้นเอาไปกินแล้วพี่น้องได้กินได้ขายพี่น้องครับนี่ นี่นอมันกำลังออกอีกเต็มเลยพี่น้องพุ่น นี่เดี๋ยวบ่าวเส้นที่ได้มาตัดไอ้ ปีมันออกแล้วนี่ตัดช่วงนี้ครับนี่ ตัดออกเขาที่ได้ดู ดูแลบำรุงลูกเขาครับนี่ นี่พี่น้องนี่กล้วยไข่ นี่กล้วยไข่ครับพี่น้องครับนี่ กล้วยไข่จันทบูรณ์พี่น้อง เบิ่งบ่าวเสมตัดอ่อยนั่นมันออกเบิ่งดูแลเห็นว่าผมตัดนอมันออกตัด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 ให้มันเลี้ยงลำต้นเลี้ยงลูกมันครับพี่น้องครับ นี่ นี่ก็เป็นไม้ ไม้ผล นี่บ่าวเซมก็มาปลูกไว้ใหญ่ละเริ่มใหญ่แล้วครับนี่ ได้น้ำเลี้ยงจากกล้วยเนาะนี่มะปรางพี่น้องครับต้นมะปราง นี่ก็กล้วยไข่พี่น้องครับนี่ กล้วยไข่จันทบูรณ์คือกัน นี่ก็น้ำว้า อู้คักพี่น้องครับ ปลูก ไว้ได้พอได้กินพี่น้องครับได้กินได้ขายหมดแล้วครับพี่น้อง สุดยอดแล้วครับนี่ นี่กล้วยไข่จันทบูรณ์แต่พี่น้องครับนี่คนมื้อนั้นก็เอาไปแล้วเคี้ยนึงอยู่นี่ นี่ กล้วยไข่จันทบูรณ์กล้วยน้ำว้า อ่าน้ำว้ามะลิอ่องเด้อของบ่าวเซมครับ มีน้ำว้ามะลิอ่องกับน้ำว้าพันธุ์แท้ พันธุ์ไอ้บอแมนพันธุ์ไทยนั้นพันธุ์ไอ้ พันธุ์พื้นบ้านเฮาครับ ลูกงามลูกใหญ่พี่น้อง นี่มะพร้าวต้นนี้อะ ได้กินหลายด้วยแล้วนี่ มะพร้าวก็กำลังดกพี่น้องครับนี่ต้นนี้ เตี้ย ปลูกสามปีนี้ครับนี่มะพร้าวต้นนี้ สามปีนี้ได้กินแล้วเนี่ย พยายามดูแลด้วงมันพี่น้องครับหนึ่งค่อยได้กินท่านบ่อยู่แลด้วงนี่โอ้ย ได้กินละคักโพดดอก เพราะว่าด้วงมันกินพี่น้องเบิ่งที่ละห้อยกินเราเต็มได้มาเอาออกเรื่อยเด้คุณห้อยด้วงห้อยอย่างกิน เห็นปะ เอาเต็มได้มาออกเรื่อยเห็นปะ ไอ้ตรงใบเตยก็มีในสวนน่ะพี่น้อง นี่ นี่ดอกม่วงปลูกไม้พี่น้องนี่ อันนี้เป็นมะม่วงตึกพี่น้องครับนี่มะม่วงตึก นี่ นี่ก็ลิ้นจี่ นี่ กำลังงามพี่น้องครับลิ้นจี่สองต้นต้นหนึ่งอยู่พูน นี่กล้วย อ่า กล้วยหอมปทุมต้นนั้นบ่าวเซมมาเอาไปแล้วนี่นี่นี่ก็ขึ้นมาใหม่บ่าวเซมจงไว้สามต้น นอมันก็แตกออกมาอีกแล้ว นี่ก็ละมุดพี่น้องละมุดก็กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยพี่น้องครับนี่ เออที่ได้อยู่ได้กินเด้อพี่น้องครับนี่ นี่มะละกอลูกโทนพี่น้องครับนี่ มะละกอลูกโทนลูกเดียวลูกเดียว <laughs> ลูกเดียวข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีมัดครับพี่น้องครับในสวนเนี่ย นี่มองนี่บ่าวเซมเฮ็ดไหม ตั้งแต่ขุดสระถมที่เดี๋ยวบ่าวเซมที่รีวิวให้เบิ้งครับมองนี่ นี่เบิ้งในสวนใหญ่นี่ก่อน นี่ครับนี่สวนใหญ่ สวนหนึ่งงานเนาะมองนี่เนาะหนึ่งงานครับนี่ ครับรวมกับขุดสระไปทั้งพุ่นกาที่เป็นหนึ่งไร่ในในส่วนของบ่าวเซมนี่พื้นที่เนี่ยหนึ่งไร่พี่น้องครับรวมกับถนนทั้งหน้าที่บริจาคไปเด้อ รวมกับถนนทั้งหน้าที่บริจาคไป ทางเข้า ถ้าถ้าตัดถนนออกก็ดีอยู่ประมาณสามงานกว่าๆครับพี่น้องครับ ขนุนก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องทั้งพูนผุนทั้งล็อกขอบสาทั้งบุญเดี๋ยวบ่าวเซมที่พาย่างไปเบิ้งครับ นี่ สวนผสมผสานพี่น้องครับสวนผสมผสานหลายๆอย่าง เฮ็ดให้เฮาเนี่ยมีอยู่มีกินพี่น้องครับ เฮ็ดให้เฮาเนี่ยภูมิใจในสิ่งที่เฮาสร้างขึ้นมาพี่น้องแต่ก่อนเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะบ่าวเซมก็มาซื้อกับภรรยาแล้วก็เฮ็ดขึ้นมาเลยครับนี่ ห้าปีนี่แหละครับนี่ห้าปีเป็นสวนผสมผสานที่แบบ มีความภาคภูมิใจแล้วครับพี่น้องครับพออยู่พอกินแล้วครับพี่น้องเฮ็ดไว้ครับสั่งไว้ช่วงโควิดบ่าวเซมมาใส่ซื้อเอาตอนนั้น ช่วงโควิดนี่ นี่ละ กำลังเป็นสวนผสมผสานพี่น้องครับหลายๆอย่างรวมๆกัน นี่ เดี๋ยวบ่าวเซมที่พารีวิวฟังทั้งนี้ฟังที่บ่าวเซมเฮ็ดใหม่นี่กำลังปลูกของหลายๆอย่างอยู่พี่น้องครับนี่ ปลูกหลายอย่างผสมผสานกันล่ะ นี่พี่น้องครับนี่ กินดอก แต่ปีนี้บ่าวเซมตัดกิ่งมันออกมันเลยบ่เป็นดอกให้ สะเดา ผักกินดอก ปลูกไว้ ปลูกไว้ห้าปีแล้วครับพี่น้องครับนี่มันจะซื้อที่พุ่นละนี่ ต้นใหญ่ละต้นใหญ่ต้นงามละ ฟังทั้งนี้ข้างหัวเพิ่น นี่บ่าวเซมมาเฮ็ดหัวไว้ตั้งแต่ซื้อที่พุ่นแล้วครับพี่น้องเฮ็ดหัวไว้กับปลูกต้นไม้ไว้เนาะปลูกต้นไม้ไว้ปลูกไอ้บักพร้าวแน่ปลูกบักมี่แน่ปลูกไอ้กล้วยแน่ครับนี่ไว้ ทางของเพิ่นพุ่นกะ ที่มีต้นบักพริกอู้พี่น้องบักพริกหลายหลายพี่น้องมันปลูกบักเต็มเลย บักพริกแล้วก็ ต้นปาล์มพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสวนปาล์มแล้วตอนนี้ตะกี้เพิ่นเฮ็ดไอ้ สวนมะระอันนี้ไม่เฮ็ดเป็นปาล์มแล้วก็ปลูกพริกแซมครับพี่น้อง นี่ของบ่าวเซมกะ บักมี่ นี่เริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้องครับนี่ ต้นนี้ต้นนี้ยังบ่เป็นจักเที่ยเลยนี่เพิ่งมาเป็นนี่แหละเนี่ย ปลูกพร้อมกันตั้งแต่ สามสี่ปีพุ่นครับนี่ ยังบ่เป็นหน่วยให้ปีนี้มันที่เป็นหน่วยให้บ่นี่ลองเบิ่งอยู่นี่เป็นเพี้ยเต็มอยู่นี่ เอาเต็มบ่ได้ดูแลเอาบันได นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้อีกต้นนึง นี่บักพร้าวก็ด้วงมากินพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ด้วงกินบ่าวเทมกับมาคอยมาดูแลอยู่เรื่อยพี่น้อง มันบ่ดูแลบ่ได้กินในบักพร้าวนี่ครับแถวนี้ ด้วงหลาย นี่เห็นบ่ แล้วออกหน่วยเต็มเลยพี่น้องครับนี่ กำลังเป็นหำเป็นหำเป็นหน่วยนี่นี่แบบนี้ออกหน่วยแล้วครับนี่แบบนี้ได้หน่วยเลย ถ้าแบบนี้ยังบ่ได้นี่ต้องเป็นหำอยู่ นี่พี่น้องนี่ อันนี้พันธุ์ไอ้ ทองประเสริฐพี่น้องครับนี่ มีต้นนี่พันธุ์ทองประเสริฐปีกายนี่โอ้ได้หลายครับพุ่นโอ้หนึ่งเทิงพุ่นก็เป็นครับพุ่นเทิงพุ่นก็เป็นหน่วยปีกายนี่ได้ได้กินหลายหน่วยอยู่นี่ต้นนี่ห้าหกเจ็ดหน่วยพุ่นละนี่ ต้นนี้น้อยเด้อว่าต้นบ่ใหญ่ปลูกสี่ปีห้าปีปีสี่ปีครับนี่สี่ปี นี่ต้นนี้ ต้นนี้ไอ้ปลูกไอ้กิ่ง ปลูกกิ่งตอนนี่กำลังเป็นหน่วยคือกันครับนี่ นี่เป็นพันธุ์แดงสุริยาพี่น้องครับนี่ต้นนี้ กำลังเป็นหน่วยเต็มเลยพี่น้องครับ กำลังออกหน่วยให้ นี่ โอ้นี่เป็นเพื่อเป็นแมงเอาออกครับนี่ ไอ้ต้นไอ้หน่วยอื่นมันเป็น นี่ บ่ได้ นี่เอาออกเลยนี่ให้หน่วยนี้มันติดนี่ครับนี่ มันจะได้ติดติดลายอยู่ครับนี่พี่น้อง นี่ละ อันนี้แดงสุริยาเนี่ยพี่น้องครับนี่พันนี่ อยู่ใกล้กันกับทองประเสริฐนี่ละนี่นี่ทองประเสริฐ นี่แดงสุริยา นี่ครับนี่ บ่าวเซมได้พันมันหลายหลายเลยพี่น้อง บ่าวเซมแจกพี่แจกน้องแจกผู้นั้นผู้นี้ผู้ไหนมาหากับแจกเขา แจกเขาไปปลูก ปีกายนี่ จงไว้สามหน่วย หน่วยหนึ่งเนี่ยประมาณสิบกิโลพุ่นแหละพี่น้องต้นนี้ ต้นใหญ่หน่วยในหน่วยใหญ่แห้งนี่กำลังเป็นหน่วยโอ้ยหน่วยใหญ่ เต็มเลยพี่น้องครับนี่กำลังเป็นหน่วยเต็มเลยออกมา จะได้กินอีกแล้วนี่ นี่ เราเซมกับที่มาเอาปีกล้วยครับนี่ ปลูกกล้วยไว้นี่เขือ มะเขือนี่ก็ปลูกไว้ก็เพราะได้มาเก็บอยู่เรื่อยเด้อครับพี่น้องครับนี่ ต้นทั้งพุ่นก็หลาย ปลูกไว้เลาะรั้วเฮานี่ละพอได้อยู่ได้กินไปครับพี่น้องครับนี่ เราเซมก็มาคอยดูแล กล้วยกะคุณพี่น้องกำลังงามเลย คุณสองเครือสามเครือ ปลูกไว้นี่กล้วยปลูกไม้หรอกนี่ กล้วยปลูกไม้ ถ้ากล้วยปลูกสามปีสี่ปีแล้วบ่าวเซมโลออกรถบ่าวเซมก็มาปลูกไม้พี่น้องครับนี่ ปลูกไม้ เฮ็ดไม้ บักพร้าวนี่ก็ปลูกไหม เพิ่งเอามาปลูกไหมสองสามต้น นี่บักพร้าวนี่ นี่ แถวนี่แถวล้อรั่ว อันนี้ก็ต้นนั่นโอ้เป็นเพี้ยเป็นแมงพี่น้องครับนี่ บักว่า บักว่าลูกใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย ลูกว่านะพี่น้องครับนี่ ลูกใหญ่ได้ลูกไอ้ท้อหัวโปมือนี่พี่น้องครับนี่พันมัน บ่าวเซมเอามาปลูกถิ่มไว้ นี่ได้กินอยู่ดอกครับนี่เดี๋ยวมันออกไปรอหัวเดี๋ยวต้องตัดออกบ่ให้เลยหัวเพิ่น นี่ คอยมาดูแลอยู่เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฟังทั้งนี้เนาะฟังทั้งเลาะไอ้หัวริมขอบสระทั้งนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่คุณกะ อีกเลาะบ้านพุ่นทั้งพุ่นเลาะบ้านเนาะ เลาะบ้านเฮาพี่น้องครับพุ่น นี่ ปลูกไว้ ที่ไร่เดียวกันสามารถที่จะเฮ็ดได้ประโยชน์ได้หลายอย่างพี่น้องครับปลูกได้หลายๆอย่างผสมผสานร่วมกัน นี่มะละขี้นกสิพี่น้องมันขึ้นเองมะละขี้นกนี่นี่ เอาก็ได้อยู่ได้กินย้อนอยู่เก็บเอา สิเดี๋ยว มะละขี้นกขึ้นเองเลาะหัวมันเคยมีเนาะมันเคยมีมันก็ขึ้นมาเองพี่น้องครับนี่ เขาก็ได้เหยียบไปกินกับน้ำพงน้ำพริกกับปลาลงปลาล่าไปแซ่บคือกันเด้พี่น้องครับนี่ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อมีประโยชน์ครับพี่น้องครับ มะละขี้นกนี่มีประโยชน์ดี ดีต่อสุขภาพเขานำ ปลอดสารพิษพร้อมพี่น้องครับ <laughs> มันขึ้นเอง ขึ้นเลาะหัวเฮานี่ ต้นบักขามตะกี้บ่าวเส้มบานบักขามไปเต็มเลยพี่น้องครับ บ่าวเส้มก็มาเอาออกเนี่ยนี่ตัดออกแล้วมันหกมันเลาะหัวมันหกแล้วเดี๋ยวออกอยู่ นี่มาเก็บยอดมันได้เลยเด้ มาเก็บยอดไปใส่ต้มไก่ต้มเป็ดต้มปลาได้อยู่นี่พี่น้อง ยอดบักขามอ่อนๆนี่ขามอ่อนนี่ สมๆอืมผักตำลงตำลึงสิขึ้นเลาะหัวห้องสิพี่น้อง เออบ่อยากแล้วของอยู่ของกินครับในสวนในบ้านเฮาพี่น้องครับ นี่ บ่าวเซมกับมาเฮ็ดถิ่มไว้ พอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องครับ ภูมิใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่แหละเฮาเฮ็ดมาแล้วก็ มีความภูมิใจครับพี่น้อง ให้มันเป็นสวนผสมผสานของเฮาได้หลายๆอย่างมาอยู่ไว้กิน อืม นี่เห็นบ่ นี่ มาละขี้นกนี่สิก็ได้อยู่ได้กินไปครับพี่น้องครับ กล้วยอ่ะโอ้ยกล้วยคักขนาดพี่น้องเอ้ยกล้วยหลาย ปลูกไว้ บ่าวเต็มปลูกใหม่ ตั้งแต่รื้อก่อไผ่ออกนี่ <laughs> โน้นก่อไผ่เก่า ปลูกบักเขือใส่ซะเห็นบ่บักเขือก็เป็นหน่วยให้ได้กินได้พี่น้องครับ นี่เขือ ได้กินไปเรื่อยอยู่เด้นี่ นี่ซ้ำนี่พอดีพี่น้องนี่ซ้ำนี่กำลังแซ่บครับ นี่แต่ว่าขั้นมักแบบไป เหลืองๆนี่นี่ แบบนี้ไอ้ภรรยาน่ะมักเหลืองๆนี่ เพิ่นเอาไปไอ้ ดองน้ำปลากินนี่ แซ่บคือกันเพิ่นว่า เอาเพิ่นมักเนาะเอาก็เฮ็ดไว้ให้เพิ่นกิน นี่ มากมายหลายอย่างครับในสวนนี่พี่น้อง นี่มะเขือไม่ได้หดน้ำเด้อ <laughs> เป็นดอกปลูกทิ่มไว้ซื่อๆได้พี่น้องครับนี่ตะกี้บ่าวเทมเลี้ยงแหน่แดงแหน่แดงตาย บ่าวเทมที่ได้เอาดินมาถมตรงนี้ไหมแล้วก็ที่ได้ปลูกของไหม ตรงนี้เป็นสวนให้มันเป็นสวนผลไม้ไปเลย พี่น้อง นี่ กับมะลิพี่น้องครับนี่ พี่น้อง พี่น้องไก่บ่าวเทมปลูกต้นมะลิไปต้นหนึ่ง นี่ ใหญ่แล้วพี่น้องครับนี่ หนึ่งปีแล้วพี่น้องครับนี่ต้นมะลิเนี่ยเห็นปะ เนี่ย หนึ่งปีแล้วนี่ครับพี่น้องครับหนึ่งปีเขาก็จะอยู่ประมาณสัก อ่าหนึ่งนิ้วต้นเขานี่ ความสูงนี่เห็นปะพี่น้องโอ้ยจากน้อยก็ได้กินผลไปแล้วพี่น้องมะลิบ่าวเซม อืม นี่ แล้วที่เอาไปปลูกไม้หรอกนี่มันบ่ ได้มาหดน้ำเพิ่นจังทั้งนี้จากเทีย เอาเซมคิดว่า เอาเซมนี่ไปหาหมองปลูกไม้ก่อน ต้นนั่น ต้น ทุเรียน ทุเรียนบ้าน ทุเรียนเมล็ดเขาปลูก เขาไอ้กินหน่วยมันเหล่าที่นี่เกิดขึ้นมาเขาจะไปปลูกไม้แล้วล่ะ บ่ได้หดน้ำเพิ่นจากเทียทั้งเนี่ยบ่ได้เข้ามาดูแลนะพี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวเซมค้าได้เฮ็ดสวนน้ำพุ่น ที่เอาไปปลูกไม้เดี๋ยวที่หาเนี้ยมาปลูกไม้ ให้มันได้หดน้ำหดทา สวนฟังทั้งนี้ ตั้งใจไว้แล้วว่าสิเฮ็ดมันเป็นสวนผลไม้ครับตรงนี้ ผลไม้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ที่บ่มีกล้วยบัดนี้ กล้วยก็ที่บ่มีปานใด นี่พี่น้องครับ จะได้ไปมกเลยได้ปีกล้วยก็ได้ มะเขือก็ได้ไปกินกับป่นเห็นว่าพี่น้องครับนี่ เขาได้เด้เก็บ เช้านี่บ่าวเสียงก็เก็บไปนั่นได้หลายเติบ พริก สุดท้ายนี่บ่าวเซมก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสวัสดีปีใหม่นำผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวเซมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุยืนยาวเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้ออ่าปีใหม่แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะครับเนาะสิ่งใดที่ว่ามันบ่ดีก็ถิ่มมันไปภายในที่ผ่านมาปีนี้เริ่มปีใหม่เขาก็สู้ไปนำกันครับพี่น้องครับสู่ทำเกษตรสู่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะเฮ็ดเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเซมหน่อยด้วยครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ